เออ มึงไม่มาต้องมาตอกย้ำเลยนะเว้ยว่ากูเนี่ยตกงาน แล้วกูจะไปไหนมันก็เรื่องของกูเปล่าวะ
ก็ไม่ได้อยากจะยุ่งหรอกนะถ้าพี่ไม่ได้ใช้เงินฉันอยู่อะ ถ้าพี่เอาเงินไปกินข้าวฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่นี่เอาไปลงขวดเหล้าไปเล่นการพนันหมดไง
โอ้ มึงหยุดพูดไปเลยคนจะนอนเว้ย เฮ้ย
ไอ้นัทไอ้พ่อชั่ว หมามันยังรักลูกมันนี่แกเกิดเป็นคนแท้ๆให้คนอื่นมาทำร้ายลูกได้ยังไง
ก็ไอ้ลูกที่กูไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดอ่ะกูจะรักมันทำไมวะ ฮะ
งั้นก็เลิกกันไปเลยสิฉันก็ทนพี่ไม่ไหวแล้วเหมือนกันอะวันๆเอาแต่กินเหล้าแล้วก็เล่นการพนันอะ
นางนี่
หยุดนะ ลองดูสิ พี่ทำไมพี่ทำกับลูกแบบนั้นน่ะ
ทำอะไรวะ
ก็ผลักลูกไง ลูกอุตส่าห์คิดถึงพี่อ่ะ พอลูกเข้าไปกอดพี่ผลักลูกแบบนั้นได้ยังไงอ่ะ นี่หายไปไหนมาทั้งวันฮะงานการไม่รู้จักทำ
เออ มึงไม่มาต้องมาตอกย้ำเลยนะเว้ยว่ากูเนี่ยตกงาน แล้วกูจะไปไหนมันก็เรื่องของกูเปล่าวะ
ก็ไม่ได้อยากจะยุ่งหรอกนะถ้าพี่ไม่ได้ใช้เงินฉันอยู่อ่ะ
โอ้ เงินมึงก็เหมือนเงินกูเปล่าวะกูก็จำเป็นต้องใช้เงินเหมือนกัน มึงอย่ามางกไปเลยเลยนางไหม
ถ้าพี่เอาเงินไปกินข้าวฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่นี่เอาไปลงขวดเหล้าไปเล่นการพนันหมดไง
อ๋อ มึงหุบปากของมึงไปนางไหม มึงไม่ได้มาตกงานเหมือนกู มึงก็ไม่ต้องมานั่งเครียดแบบกูไง มึงหยุดพูดไปเลยคนจะนอนเว้ย เฮ้ย เออ
ได้จ้ะลูก เดี๋ยวแม่แวะซื้อขนมเจ้าอร่อยไปให้นะ จ้ะ
น้องไหม
นี่มันอะไร นางนี่มันเป็นใคร
นี่ถ้าให้เดาอ่ะนี่คงเป็นเมียแก่ของพี่ใช่ไหม
อ๋อ นี่พี่พูดถึงฉันลับหลังแบบนี้เหรอ
มึงแหกปากตรงนี้เนี่ยไม่อายคนอื่นเขาหรือไง
และที่มีชู้อ่ะไม่อายเขาหรือไงฮะ
มึงเงียบไปแล้วไอ้ตัวซวยกูอยู่กับมึงเนี่ยมีแต่เสียกับเสีย สู้ฟางก็ไม่ได้เข้าบ่อนแป๊บเดียวเนี่ยมีเงินเต็มกระเป๋าเลย
งั้นก็เลิกกันไปเลยสิฉันก็ทนพี่ไม่ไหวแล้วเหมือนกันอ่ะวันๆเอาแต่กินเหล้าแล้วก็เล่นการพนันอ่ะ
นางนี่
หยุดนะ ลองดูสิ โดนข้อหาทำร้ายร่างกายแน่ แล้วก็ถ้าเสร็จธุระจากที่นี่รีบกลับบ้านด้วยล่ะ
ที่แท้ก็อยากให้ผัวกลับบ้านเร็วๆเหรอ
เปล่า ฉันแค่จะบอกว่าฉันเก็บเสื้อผ้าโยนกองไว้หน้าบ้านหมดแล้ว รีบไปเอาไม่งั้นเดี๋ยวรถขยะมันขนทิ้ง
กล้าไล่ฉันออกจากบ้านเหรอน้องไหม
ใช่ ทำไมทำไมจะไล่ไม่ได้บ้านหลังนั้นน่ะสมบัติพ่อแม่ฉัน แล้วแกก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับฉันฉันจะไล่ใครก็ได้ ทุย
พี่ มันไล่พี่ออกจากบ้านอ่ะ
ได้ยินแล้ว อีน้องไหม กูไม่จบกับมึงแค่นี้แน่ๆ
เลิกกันได้สักทีก็ดีผัวภาษาอะไรไม่รักเมียยังพอทนนี่ไม่รักลูกตัวเองด้วย
ไม่เชื่อนะคะแม่ว่าความรักของไหมคนเดียวเนี่ย จะทดแทนความรักของเขาได้
นี่แม่ก็กะจะย้ายมาอยู่กับไหมเลยนะ จะได้ช่วยดูแลต้นหอมมันด้วยเวลาหนูไปทำงานจะได้ไม่ต้องห่วงลูกมัน
ขอบคุณแม่มากเลยนะคะไหมสัญญานะคะว่าไหมจะเข้มแข็งเพื่อต้นหอม
จริงด้วยอ่ะ อีนางไหมมันรักลูกมันอย่างอะไรดีอ่ะ
แต่อย่าเอามาไว้นานนะเพราะฉันไม่ชอบเด็กอะ
งานนี้แหละ มึงได้นั่งร้องไห้จนน้ำตาไหลเป็นสายเลือดแน่ๆอีนางไหม
รีบไปเถอะก่อนที่มันจะกลับมา ไป
ต้นหอม ต้นหอม ไปกับพ่อเดี๋ยวนี้เลย
ไอ้นัท
เออกูเอง
แกมาที่นี่ทำไม แกเลิกกับลูกสาวฉันไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็กูจะมาลูกกูไปอยู่ด้วย
ไม่ได้ฉันไม่ให้
เก่งมากนะใช่ไหม
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ถ้าอยากแก่ตายก็อยู่เฉยๆ
นี่พวกแกจะทำอะไร
ไปเถอะ
ไหม เกิดเรื่องใหญ่แล้วลูก
ลุก กูบอกให้มึงลุกไงเร็ว
โอ๊ยพ่อ
ลุก
หนูเจ็บ
เจ็บก็ลุกสิวะ
เฮ้ย
โอ้ยลุกขึ้นมา อย่าพูดยากนะนะไอ้เด็ก
ไปหนู แม่จ๋าแม่อยู่ไหนยายจ๋าช่วยหนูด้วย
นี่พวกแกทำอะไรหลานฉัน หืมอีนางแก่นี่
อย่า อย่าคุณยายนะ
มึงอย่ามายุ่งอีเด็กเวร ไอ้นัทไอ้พ่อชั่ว หมามันยังรักลูกมันนี่แกเกิดเป็นคนแท้ๆให้คนอื่นมาทำร้ายลูกได้ยังไง
ก็ลูกที่กูไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดอ่ะกูจะรักมันทำไมวะ ฮะ
พอเหอะพี่รีบเอาไอ้เด็กนี้ไปเถอะเร็ว
ไป
จะพาลูกฉันไปไหน แม่
นี่มันลูกมึงคนเดียวที่ไหนมันลูกกูด้วย
อ๋อเพิ่งนึกขึ้นได้เหรอว่าตัวเองมีลูกเหรอฮะที่ผ่านมาไม่เห็นจะเคยช่วยเลี้ยงลูกเลย
ก็นี่ไง กูจะเอาไปเลี้ยงอยู่นี่ไง เอามันมานี่มา
มันนี่ลูก
มานี่
โอ๊ยโอ๊ยหนูเจ็บแม่แม่ขอโทษลูก
โอ้ย
พี่จะเอาลูกไปใช่ไหม
เออกูจะเอาแล้วไงวะ ฮะ
ก็เอาไปสิแต่ค่าใช้จ่ายน่ะไม่น้อยเลยนะไหนจะค่าเทอมต้นหอมค่าเสื้อผ้าค่าขนมค่าอาหารมีปัญญาหรือไงมีปัญญาก็เอาไปสิ
ๆงั้นแกก็เอาเงินมาสิพวกฉันจะได้ไป
เออมึงเอาเงินมาให้กูเลย
ฉันไม่ให้ สิ่งที่พวกแกสองคนจะได้น่ะก็คือคุก เพราะตอนเนี้ยฉันแจ้งตำรวจไว้หมดแล้ว รออีกแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
พี่ตำรวจ
นี่ลูก
ชิบหายละ
เฮ้ยพี่เรารีบไปกันเถอะฉันไม่อยากติดคุกอะพี่
เร็วฟัง
เฮ้ยมันมาโน่นแล้วพี่ไปทางนี้
เฮ้ย
โอ้ย พี่นา
ไหม ช่วยพี่ด้วยไหม
นี่จะกล้าร้องให้ฉันช่วยชีวิตแกอีกเหรอฮะ แกคิดว่าฉันจะช่วยแกงั้นเหรอ คนอย่างแกตายตายไปเถอะอยู่ไปอ่ะก็โลกโลก ตายไปซะแผ่นดินมันจะได้สูงขึ้น ฉันกับลูกเนี่ยจะได้หลุดพ้นจากผู้ชายเร็วๆอย่างแกสักที
ไหม
ไม่นึกเลยนะว่าเวรกรรมสมัยนี้มันจะตามทันได้ไวจริงๆดูท่าแล้วพวกแกสองคนก็น่าจะพิการเดินไม่ได้ตลอดชีวิตเลยเนี่ย
ไหม
ไปกันดีกว่าค่ะแม่ทางเนี้ยปล่อยให้พวกเขาชดใช้กรรมกันเถอะ ส่วนเราไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันดีกว่านะคะ
ไหม ไหม
ช่วยด้วย
ไม่ ไหม
ด้วย โอ้ยพี่นัท
ไหม กลับมาก่อนไหม
ช่วยด้วยใครก็ได้โอ้ย โอ้
โอ้